วันนี้น้องไอด้าจะหยิบตัวอักษรภาษาอังกฤษมาให้หม่าม้านะคะ เริ่มค่ะ
D มา
D dog หมา ขอบคุณค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
E
E เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
O
O เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
B เนาะ
B bird นกเก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
F
F เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
D
เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
Q
Q เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
R
R ขอบคุณค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
A
A ขอบคุณค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
I J
J ขอบคุณค่ะ
A.
อ่ะ บ๊ายบาย ส่งจุ๊บ ทำท่าน่ารักชิอ่ะจุ๊บ